วันนี้ หนูนะคะก็อยากจะมาเป็นพยานเกี่ยวกับ จุดเริ่มต้นของการประกาศของหนูนะคะ ค่ะก็ เริ่มเลยนะคะก็หลังจากที่นมัสการเสร็จตามปกติทุกๆวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ หลังจากประชุมเสร็จเราก็จะเดินทางกลับบ้านตามปกติใช่ไหมคะ ก็เหมือนทุกวันค่ะหนูพี่นิดพี่แนนก็เดินทางไปรอรถเมล์ที่ หน้าโอลิฟยังนะคะเพราะพวกหนูเนี่ยจะไปรอแต่ที่นั่นนะคะก็รอไปปกติเหมือนทุกๆวันค่ะก็แล้วมีอยู่ลุงคนหนึ่งนะคะเขาก็เดินมาแบบ แล้วก็มาหาพวกหนู3คนนะคะแล้วเขาก็มาขอเงิน เขาบอกว่ามีเงินไหมขอเงินหน่อยหนูว่าไม่มี แล้วเขาก็เดินไปนะคะเพราะหนูบอกไม่มีใช่ไหมคะแล้วเขาก็เดินไปแล้วเขาก็เหมือนไปขอคนอื่นที่เขาก็รอรถเมล์เหมือนกันแล้วเหมือนเขาก็ไม่ได้ให้แล้วหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยดูไว้นะถ้าเขากลับมาครั้งเนี้ยหนูจะให้ แล้วเขาก็หันมามองค่ะแล้วหนูก็บอกว่ามานี่ แล้วเขาก็มานะคะแล้วหนูก็เอาเงินให้เขาไปแล้วเอาเงินให้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าขอบคุณแล้วเขาก็เดินไปนะคะ แล้วพวกหนูก็มองเขาแล้วพี่แนนก็พูดขึ้นมาว่า เนี่ย ทำไมเราถึงไม่ประกาศกับคนแบบนี้ทำไมเราถึงไม่เริ่มต้นประกาศกับคนแบบนี้สักทีแล้วหนูก็บอกว่า เออใช่เนาะทั้งที่โอกาสมันก็มาแล้วทำไมเราถึงไม่ประกาศใช่ไหมคะหลังจากเราพูดเสร็จเนี่ยหนูก็พูดว่าเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าคนคนหนึ่งที่จะเป็น คนคนหนึ่งที่จะเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ยคือเขาต้องเจออะไรมาบ้าง คือเหมือนเขาไม่ สติไม่ค่อยครบอะค่ะเหมือนเขาไม่รู้นะว่าเขาเจออะไรมาบ้างแล้วพวกหนูก็พูดแบบนี้เสร็จแล้ว ก็นั่งรถเมล์กลับไป ที่พักของพวกหนู แล้วก็มีอยู่วันเสาร์ตอนเย็นค่ะคือหลังเลิกทำงานเนี่ยพวกหนูก็จะเดินทางมาโบสถ์ปกติเหมือนทุกๆอาทิตย์ แล้ววันนั้นเนี่ยหนูก็ไปรอรถเมล์เหมือนเดิม หน้าห้องพัก แล้วปกติเนี่ยที่นั่นเนี่ยคนจะเยอะมากนะคะแล้ววันนั้นน่ะไม่มีคนค่ะมีแค่หนูกับคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่หนูก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นใครหนูก็ไปแล้วก็เล่นโทรศัพท์ ของหนูตามปกติ แล้วเขาก็มาสะกิดข้างๆหนูว่า เนี่ยหนู รถเมล์เขาอ่ะจะมาแล้วนะสาย80อีก14นาทีรถจะมาแล้ว แล้วหนูก็เลยงงว่าเขามาบอกทำไมแล้วหนูก็เลยบอกค่ะแล้วยังไงคะ หนูก็บอกแบบนี้ไป เหมือนเขาการที่เขามาพูดแบบนี้แน่นอนว่าเขาต้องการอะไรหนูก็เลยบอกว่าจะเอาบัตรรถเมล์เหรอเขาก็บอกไม่ใช่ เขาขอเงิน 2,000 วอนหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล แล้วหนูก็ไม่ลังเลนะคะว่าจะไม่ให้หนูก็ให้เขาไป 5,000 วอน แล้วเขาบอกอู้เยอะมากเลย เขาบอกเยอะมากเลยขอบคุณนะเขาก็บอกขอบคุณคุณสวยมากเลยเขาพูดอย่างนี้นะคะ แต่เขาว่าไม่ใช่หน้าตานะคะที่สวยเขาว่าใจคุณสวยมาก เขาบอกอู้ใจคุณสวยมากเลยแล้วหนูบอกขอบคุณค่ะคือเขาขอบคุณหนูหลายรอบมาก เขาขอบคุณจนกว่ารถเมล์เขาจะมาค่ะแล้วเราก็สนทนาไปสนทนา อันนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็ถามว่า ยังเด็กอยู่เลยจะไปไหนหรอเขาบอกอย่างนี้หนูว่าหนูอ่ะจะไปโบสถ์แล้วเขาบอกอู้เก่งจังเลยไปโบสถ์หรอหนูว่าใช่ค่ะหนูกำลังจะไปโบสถ์แล้วเขาว่าป้าเนี่ยเป็นคาทอลิกนะเขาพูดอย่างนี้ แล้วหนูก็อยากจะ เขาก็จบสนทนาเพียงเท่านั้นใช่ไหมคะแล้วหนูก็อยากจะนึกถึงคำที่พี่นายเคยพูดไว้กันมาว่า ทำไมเราไม่ประกาศกับแบบเนี้ยเหมือนโอกาสมันมารอบสองอะค่ะ แต่หนูก็ยังไม่กล้าประกาศนะคะคือมันเป็นภาษาเกาหลีอะแล้วหนูไม่รู้หนูจะต้องไปพูดยังไงใช่ไหมคะคือเราก็พูดอะไรเป็นทางการก็ไม่ค่อยได้ ก็นั่งไปอย่างนั้นแล้วก็ เหมือนรถเมล์ป้าเขาจะมาแล้วเหมือนเขาก็เห็นว่าจะมาแล้วแล้วเขาก็ ลุกขึ้นแล้วเขาก็ปกติการรอรถเมล์เนี่ยต้องเข้าแถวใช่ไหมคะแล้วป้าเขาก็ไปเข้าแถวแล้วคนก็เริ่มมาแล้ว แล้วมันก็รถเมล์ก็อีกนิดนึงก็จะมาแล้วอย่างเงี้ยหนูว่า อย่าประกาศอ่ะจะประกาศยังไงดีอยากจะพูดออกไปจังเลยว่าพระเจ้ารักป้านะอยากจะพูดจังเลยอ่ะแต่พูดออกไปไม่ได้อ่ะ แล้วก็พอ เขาไปเข้าแถวใช่ไหมคะแล้วหนูก็ตะโกนไปว่า ป้าพระเจ้ารักป้านะ หนูก็ตะโกนอย่างนี้ไปโอ้โห คนหันมามองเยอะมากเลยว่าตะโกนอะไรอย่างเงี้ยคนในรถเมล์ก็มามองป้าเขาก็มามองแล้วหนูก็ตกใจด้วยแล้วป้าเขาก็ยิ้มยิ้มให้แบบเป็นรอยยิ้มที่สวยมากเลยเขาก็ว่าขอบคุณนะแล้วเขาก็บอกกลับมาว่าพระเจ้าก็รักหนูเช่นกันเขาก็พูดอย่างนี้ แล้วหนูก็ตื่นเต้นมาก แล้วหนูก็กลับมาคิดว่าสิ่งที่หนูได้เจอแบบนี้เป็นสองครั้งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรเลยนะคะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศก็ได้แล้วหนูก็เชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกของการประกาศของหนูและก็จะมีครั้งต่อๆไปแล้วหนูก็เชื่อว่า สิ่งที่เราให้ไปอ่ะมันมีค่าจริงๆสำหรับคนที่ได้รับนะคะก็พระเจ้าอวยพรค่ะ
เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ